กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของ LSM99goals นะครับ ก็เดี๋ยวเรากดล็อกอินเข้าสู่ระบบกันก่อนเลยนะครับ โอเค เข้ามาสู่หน้าต่างนี้นะครับ คุณผู้ชมให้เรากดตกลงเนาะ จากนั้นก็จะเป็นทางเข้าเล่นของเว็บไซต์นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปกันที่เกมนะครับ คุณผู้ชม ส่วนค่ายที่จะเล่นน่ะ เอาเป็น Fun Gaming บ้างละกันนะครับ ก็มีเกมหลายค่ายนะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยววันนี้เราเลือกเป็นตัวนี้ละกันนะครับ อ่า เครดิตก็เติมไปห้าร้อยเนาะ อ่ะ ขอหาเกมสักครู่หนึ่งนะคุณผู้ชม มีเยอะแยะมากมายนะครับคุณผู้ชม ทั้งพวกสล็อตเกมยิงปลานะครับ ใน Fun Gaming ก็มีครบเลยนะครับ อันนี้ก็เข้ามาแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยนะ เออ ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรเลยว่ะ อ่า เดี๋ยวดูเป็นตัวนี้ละกันคุณผู้ชม เอ่อ Captain's Treasure นะคุณผู้ชม น่าจะใช่นะครับ ถ้าอ่านผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวโหลดเข้าเกมสักครู่หนึ่งเนาะ อ๋อ เป็นเกมสล็อตนะคุณผู้ชม โอเค รายจ่ายนะครับ ดูได้จากตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ Y Scatter นะครับ แล้วก็เป็นลำดับของตัวแพงเนาะ ไล่ลงมาตามนี้เลยนะครับ อ๋อ เกมนี้เป็นเกมสล็อตเก้าลายนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์การหมุน หมุน spin เนาะ อืม ประมาณนี้ น่าจะไม่มีอะไรมาก เกมเก้าลายจ่ายดีนะครับคุณผู้ชม ดีกว่าพวก ยี่สิบห้า ลายหรือ ห้าสิบ ลายนะครับ เวลาปรับนะครับ bet มันมีสองอย่างนะครับ ทั้งลายทั้งอะไรเราไม่ ไม่จำเป็นต้องเอาเต็มเก้าลายก็ได้เนาะ bet จะอยู่ที่ด้านล่าง ต้องดูทางขวาสุดนะคุณผู้ชมที่เป็น total bet นะครับ อันนี้คือยอดรวมของ bet นะครับ อ่า แล้วก็เป็นยอดจ่ายของแต่ละลายนะครับ ลาย bet ก็ สองจุดห้าสิบ เนาะ อืม ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ผ่านไปตอนนี้นะครับ มี Y มาแต่ไม่ได้ใช้นะ เป็นเลขเก้าเข้ามา สิบสอง นะครับคุณผู้ชม โอ้ scatter สองตัวก็จ่ายมา ยี่สิบสองจุดห้า โอเค เท่ากับ bet อ่ะ อืม เฮ้ย mega win เหรอ เฮ้ย ห้าร้อยห้าสิบห้า คุณผู้ชม เอ้ย มาแค่นี้เอง มาแค่สามตัวเอง คุณผู้ชม ห้าร้อย เลยนะ เออ นี่มาแค่สามตัวนะครับ อืม มาแค่สามตัวนี่คือแบบตัวแพงนะ ตัวแพงมาแค่สามตัวยังห้าร้อยกว่า คุณผู้ชม เป็น เป็น mega win นะครับ เมื่อกี้นี้ ขึ้นมา เก้าร้อยสามสิบเจ็ด นะ อืม จ่ายแพงนะครับ โอเค อ่ะ scatter ก็มีลงอยู่บ้างเนาะ อืม อันนี้เป็นเลขเก้า สิบสอง นะครับ อ่ะ ถัดไปครับผม ก็ไปกันเรื่อยๆแล้วกัน ผมจะพยายามข้ามรายจ่ายไปนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากันมากเนาะ อ่า เลขเก้า เมื่อกี้มาใบเดียวก็เข้ารายจ่ายเหรอ อืม รู้สึกจะออกสองฝั่งเลยนะ ทั้งหัวทั้งท้ายเลยนะคุณผู้ชม อ่ะ ตัว Q ไม่ได้นะครับ โอเค Y ครับผม ห้าสิบ นะครับ เป็นตัว J กับตัว Q เนาะ อ่ะ นี่นะครับ มาใบเดียวก็ได้นะครับ สิบห้า ด้วยกันเนาะ อ่ะ ยังไปได้อยู่นะครับ ตอนนี้คือกำไรแล้วนะคุณผู้ชม กำไรมา สามร้อย แล้วนะครับ ก็พยายามไปเรื่อยๆนะครับ แต่ แต่จะไม่ขยับเบ็ดเพิ่มเติมนะ เอ้า เป็น mega win อีกแล้วนะครับ ตัวอะไรเอ่ย ปี Y แล้วก็ อ๋อ เป็นเลขเก้าคุณผู้ชม เลขเก้า ห้าใบว่ะ เลขเก้า ห้าใบนะคุณผู้ชม ห้าร้อย เนาะ อืม เปิดนี้ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้วเนาะ โอเค จ่ายดีคุณผู้ชม จ่ายดีนะครับ อ่ะ scatter ลงแค่ตัวเดียวเนาะ อืม นี่แค่ปั่นเฉยๆนะคุณผู้ชม ปั่นเฉยๆนะครับ มีตัวแพงกับ ห้าใบด้วยกันเนาะ เออ อ่ะ อืม ก็เดี๋ยวขอไปต่ออีกสักพักหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชม แต่เบ็ดจะไม่ขยับขึ้นนะครับ เพราะถ้าเกิดขยับขึ้นไปเนี่ย เดี๋ยวกลัวจะดูดเอานะครับคุณผู้ชม อันนี้คือแบบ เหมือนกับมันอยู่ตัวแล้วนะครับ อ่า โอเค มี Y มานะครับ อืม ไปเข้าแถวหลังเนาะ อืม อ่ะ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้เริ่มเงียบแล้ว อ่ะ มาไหมเอ่ย สปิน อืม ยี่สิบห้า นะครับ เมื่อกี้นี้ โอเค อืม เงียบไปพักหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชม ตอนนี้เงียบไปพักหนึ่งแล้วนะครับ อืม ตอนแรกอยู่ พันสามร้อย ตอนนี้เหลือพันเดียวแล้ว อืม ปกติกำไรมาประมาณ แปดร้อย เนาะ โอเค ก็เดี๋ยวลด ลดเบ็ดลงมานะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวลดเบ็ดลงมานะครับ อืม ศูนย์จุดห้า ที่ สี่จุดห้า เนาะ ก็กำไรที่ได้มาก็เก็บไว้นะคุณผู้ชม ถ้าเกิดเราฝืนไปต่ออย่างเงี้ย จริงๆเราไม่ต้องรอ scatter ก็ได้นะครับ แค่หมุนอย่างเดียวมันก็มีกำไรมาแล้วนะครับ ก็ให้เก็บไว้แล้วกันนะครับ อืม จะได้ไม่หมดไปเปล่าประโยชน์เนาะ อ่ะ โอเค น่าจะไม่มาแล้วล่ะคุณผู้ชม ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวครั้งหน้าผมค่อยมาเล่นละกัน เผื่อจะเข้า เผื่อจะเข้าโบนัสเกมให้ได้ชมนะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับ หากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ที่มุมด้านขวาบนนะครับ หรือจะคลิกลิงก์ที่ description ใต้คลิปก็ได้เนาะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ